ถ้าอัดไปแล้วตาไม่มองกล้องเหมือนที่ผมอ่านสคริปต์อยู่ตอนนี้ โดยที่ผมใช้มือถือถ่ายแล้วก็อ่านสคริปต์จากโน้ตบุ๊กด้านหลัง จะแก้ทีหลังได้โดยใช้โทรศัพท์ทุกขั้นตอนด้วยวิธีการนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปโหลดแอป Caption เอ ไอ นะครับผม search คำนี้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมา Caption for Talk Video นะครับ อันนี้ผมกดดาวน์โหลดนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่แอปเลย เปิดขึ้นมา หน้าจอก็จะมีการขออนุญาตนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอของการลงทะเบียน กดลงทะเบียนตามที่เราสะดวกเลยครับ ในที่นี้เขาจะให้ลงว่าเราจะเสียรายเดือนเท่าไหร่ แต่ว่าผมมาลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็จะกดกากบาทข้างบนออกไปนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ กดสร้างด้านล่างแล้วก็นำเข้าอัปโหลดวิดีโอที่เราอัดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที่ตายังไม่มองกล้อง แล้วก็เขาก็จะแสดงตัวอย่าง แล้วก็กด continue นะครับ ต่อไปได้เลยดำเนินการต่อด้วยภาษาไทย ตรงนี้เขาจะทำแคปชั่นหรือว่าตัวหนังสือที่เราพูดอะครับ เป็นคำบรรยายอยู่ข้างล่าง ผมก็จะลองให้เขาสร้างดู ก็คือเขาจะอัปโหลดขึ้นไปก่อน พอเขาสร้างเสร็จเขาก็จะแสดงตัวอย่างเห็นไหมครับ จะมีตัวหนังสือวิ่งตามที่เราพูด แต่ว่าเราสามารถลบตรงนี้ออกทั้งหมดได้นะครับ โดยการกดคำว่าแคปชั่นด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าลบทั้งหมด ก็คือจะลบตัวหนังสือที่เขาทำเป็นคำอ่านให้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดไอ้สีม่วงๆออกไป แล้วก็มาเลื่อนหาข้างล่าง ในแอปเขาจะเขียนคำว่าสบตานะครับ ตัวนี้ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลยครับ แล้วแอปเขาก็จะประมวลผลนะครับทำการ render โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาที หรือว่าความยาวมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของคลิปของเราอะครับ ว่ายาวขนาดไหน พอเสร็จเรียบร้อยเขาจะทำการดาวน์โหลด แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นหน้าจอ สอง หน้าจอแบบนี้ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คือต้นฉบับคลิปที่ยังไม่ได้ผ่านการทำให้ตามองกล้องนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือในตัวโปรแกรมเขาเขาสามารถทำให้ตามองกล้องจ้องกล้องได้ตลอดเวลาโดยที่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ เวลากระพริบตาเห็นไหมครับ จังหวะเดียวกันกับต้นฉบับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าใช้ได้เลย หน้าจอก็จะยุบลงมาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการส่งออกก็กดมุมขวาบนนะครับ ตรงม่วงๆนั่นก็คือคำว่าส่งออก พอกดไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเสียเงินครับ แต่ว่ามันมีการเปิดใช้งานการทดลองฟรี สาม วันด้านล่าง โดยที่เขายังไม่ได้เริ่มหักเงินนะครับ เขาจะเริ่มหักเงินหลังจากที่เราใช้ฟรีไปแล้ว สาม วัน ผมก็จะทำการกดเริ่มแล้วก็ต้องกดสมัครรับเข้าไป แล้วก็กรอกข้อมูลของเราเข้าไป อันนี้ผมใช้ iOS นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้หักเงินนะครับ จะไม่มีการตัดเงินใดๆ แล้วเราก็จะสามารถส่งออกได้โดยที่ผมลองดูแล้วนะครับ สามารถส่งออกได้ที่ เอช ดี at สามสิบ frame per sec หรือว่ากดขยายขึ้นมาเนี่ย มันสามารถส่งได้ถึง สี่ เค เลยนะครับ แล้วเลือก frame rate ได้ถึง หกสิบ เฟรม แล้วก็ bitrate นะครับ ผมตั้ง auto ทุกอย่างไม่ได้ไปปรับอะไรครับ แล้วก็ทำการ Export เลย วิดีโอก็จะถูกเข้าไปเก็บในอัลบั้มรูปในมือถือเราโดยอัตโนมัตินะครับ มาดูตัวอย่างกัน อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับที่ยังไม่ได้ถูกผ่านโปรแกรมเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือผ่านโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตามองกล้องโดยอัตโนมัติเลย ได้ผลเป็นที่พอใจแล้วอย่าลืมนะครับ เขาจะหักเราหลังจากใช้ไปแล้ว สาม วัน เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ แล้วเข้าไปที่ Apple ไอ ดี นะครับ เลื่อนมาหาการสมัครรับ เสร็จแล้วจะเจอคำว่า Caption for Talking ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ผมกดเข้าไปเลย เขาจะบอกว่าคุณกำลังทดลองใช้ฟรี สาม วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เขาจะหักเงิน ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นผมทำการยกเลิกนะครับ ในฝั่ง iOS เนี่ย พอกดยกเลิกไปแล้ว มันยังสามารถใช้งานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ในวันที่ผมทำคลิปเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบหก นับไป สาม วันคือ ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วก็จะเห็นที่เขาเขียนเขาว่าการสมัครรับของคุณกำลังจะหมดอายุในไม่ช้าก็คือได้ยกเลิกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ต่อเราก็สามารถกดต่ออายุไปได้นะครับ ค่าบริการเขา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กรณีที่ใครทำคลิปเยอะๆนะครับ สนับสนุนเขาเลยครับ มาดูผลลัพธ์ครับ ด้านบนคือแก้ด้วยแอปเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านล่างคือ original ที่ไม่ได้แก้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการท่องจำแล้วพูดต่อหน้ากล้องอย่างคล่องแคล่วคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ แต่บางครั้งถึงจะท่องยังไงเราก็อาจจะลืมหรืออาจจะต้องดูหัวข้อในสคริปต์บ้าง